นี่เป็นต้มจืด ต้มจืดขาหมู ปลาราดพริก ก็ ปลาผัดเปรี้ยวหวานผัดผัก ตรงนั้นก็จะเป็นเชลที่แบบว่ามีมีไข่ตุ๋นค่ะ แล้วก็อันนี้ อันนี้ก็จะเป็นสปาเกตตี้ เห็นเส้นไหมคะ เห็นเส้นไหมคะ อันนี้เป็นน้ำยาขนมจีน นี่ค่ะ แล้วก็ราดด้วยน้ำขนมจีนมีขาไก่ด้วยเยอะแยะเลย ลูกชิ้น แล้วก็อันนี้เป็นตักเลยค่ะ อ่า ผัดกะเพราค่ะ แล้วก็พะแนง เดี๋ยวพาไปดูตรงโน้นนะคะ เชลฟนี้จะเป็นน้ำพริกอ่องมีทุกวัน อันนี้เป็นอาหารประจำพร้อมผัก อันนี้เป็นเส้นขนมจีนค่ะ แล้วอันนี้ก็จะเป็น ตักเลยนะคะ พี่ตักขอถ่ายหน่อย เป็น เป็นแกงคั่วไก่ วันนี้มีน้ำแกงเป็น ต้มยำไก่ค่ะ ดูไก่ชิ้นโตๆ อาหารร้านนี้เป็นอย่างนี้ทุกวันเลยค่ะ แล้วก็วันนี้คุณป้าบอกว่า มีหัวปลาต้มเผือก เดี๋ยวลองดูนะคะ เป็นยังไง ว่าปลาเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ แล้วก็ต้มเผือกจริงด้วย เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวจะลองชิมดูค่ะ เป็นยังไงก็ไม่รู้ แล้วตรงนี้ก็จะมีน้ำพริกกะปิ อันนี้มีทุกวัน อันนี้ก็เป็นอาหารประจำค่ะ ข้าวเกรียบ ขนมปัง แล้วก็ตรงนี้ ตรงนี้จะผัดกันค่ะ วันนี้จะเป็น อุ้ย อุ้ย ทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะ อ๋อ ราดหน้าหมี่กรอบ แต่ว่า แต่ว่าป้าตางงอะค่ะ เพราะว่าปกติมันก็จะเป็นแบบว่า เอ่อ ผักคะน้าใช่ไหมคะ แต่วันนี้มันเป็นน้ำใสๆ ก็เลยงงนิดหนึ่ง แล้วช่องนี้ก็น่าจะเป็นส้มตำค่ะ แต่ยังไม่มา ยังไม่หมดนะคะ ยังมีอีก ไม่เยอะ ไม่เยอะ ตรงนี้ก็จะเป็นสลัดค่ะ สลัดต่างๆ น้ำสลัดมีสี่แบบ แล้วก็มีผลไม้ ก็มีของหวาน อ่ะ ยังไม่หมดนะคะ มีต่อ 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 เห็นไหมคะ ตรงนู้น ตรงนู้นก็จะเป็นตู้น้ำค่ะ ถ้า ถ้าใครจะกินน้ำในตู้นี้ก็เนี่ยค่ะ ตามราคา เห็นไหมคะ แต่ว่าตรงนี้ฟรีค่ะ นี่กาแฟ ก็มีน้ำ ก็มี ก็มี ชาดำเย็น มีน้ำเจ๊กฮวย แล้วนู่นน้ำแข็งค่ะ โอเค หมดแล้วค่ะ แล้วนี่ก็คือร้านทั้งหมด